โยโยโยบ่าย2 โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยก 77 ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลี้ยวเกมเวลาเที่ยงคืนฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคานนะครับมอลบี้จะเปิดบ้านเจอกับฮักเคนทั้ง2ทีมมี 17 แต้มเท่ากันเป๊ะนะครับจากการชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 4 ครับมอลบี้เกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านให้กับเจอร์กาเดนมา 1-3 นะครับอันเดอร์ทอตเทนเซนกุนซือก็เตรียมส่งผู้เล่นแกนหลักครับวิกเตอร์กุตตาฟสันคุมตรงกลางแนวรุกนำโดยเลสซานเดอร์โยฮันสันอดัมสตาวนะครับกองหน้าเป็นจาคอบเบิร์กสตรอมครับเจอกับฮักเคนนัดที่แล้วก็ฟอร์มแย่นะครับบุกแพ้โกเทนเบิร์กมาเละ 0-3 นะครับอาเน่โยฮันเซนกุนซือก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างซีมอนกูตตามสั้นมิเกลยันเบิร์กนะครับแนวรุกก็ยูเลียนลินเบิร์กอมอลายูนี่กองหน้าเป็นเซอร์ดานฮาลิสติกนะครับนัดแรกที่เจอกันเนี่ยเป็นมอลบี้ที่บุกชนะ 1-0 ครับคู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงสูสีเสมอไหนเสมอกันนะครับเอาง่ายๆฟอร์มแย่ทั้งคู่แต่ว่ามอลบี้เล่นในบ้านนะครับแล้วก็เกมแรกทำให้เห็นว่าเวลาเจอกันก็มักจะทำได้ดีครับเกมแบบนี้วัดใจมอลบี้ครับแย่สุดคือเสมอนะครับแต่ถ้าจะมีผู้ชนะจะเป็นมอลบี้ครับเชียร์มอลบี้เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย